ไปสุราษฎร์คนเดียวทำอะไรบ้างค่ะ มีคนมาส่ง น่ารักจัง จะโทรหา
โทรมานะ
ทุกคนมีความน้ำหนักเกิน ก็เลยเอาคอมกับกระเป๋าเครื่องสำอางออก คิดว่าน่าจะพอไหว
เป็น
สวัสดีค่ะค่ะด้วย
สวัสดีค่ะป้าทำไม่เป็น
<laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินไปส่งคุณป้านะคะ เพราะคุณป้านั่งเครื่องครั้งแรกใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนูกำลังพยายามจะทำ YouTube ช่อง YouTube ตัวเอง
ช่อง YouTube ตัวเอง
แล้วก็ถ่ายอะไรที่เป็นเราแบบไม่ต้องอะไรมาก มันเดินไกลเหมือนกันนะคะ ของป้า เอ ห้า ของหนูไปฝั่งนู้น <laughs> เดี๋ยวป้าก็ดูไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หรือลองลองถามเขาว่า เอ ห้า ไปทางไหน
เอห้าแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ หลังจากที่เราไปส่งคุณป้าในฝั่งปีกซ้ายนะคะ แต่ว่าท่านมาในฝั่งโซน B เราก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ คุณป้าก็น่ารักมากๆ อุปสรรคตอนนี้ของท่านก็คือการถือของเยอะ เพราะว่าเราคิดว่าเราเอาอยู่ แต่สุดท้ายเราเอาไม่อยู่ เราคิดว่าเราจะใช้ทุกอย่างของญาติได้ เราคงไม่ได้เอาอะไรไปหรอก แต่สุดท้ายแล้วก็ของเยอะอยู่ดี เราก็เลยคิดว่าเราจะไม่โหลดของ เพราะว่าขี้เกียจรอนู่นนี่นั่น แต่สุดท้ายแล้วคือต้องเอาคอมมา เป็นการบินเดี่ยวที่จะมาถ่ายให้ดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง วันที่ ยี่สิบสาม มีนานะคะ คนก็เริ่มเยอะนะ ขอโม้อะไรนิดนึงนะคะ ก็คือที่สุราษฎร์เนี่ยเป็นญาติทางฝั่งพ่อ แล้วเขาอยู่กันเป็นแก๊งใหญ่มาก แก๊งสเตอร์ มีทั้งเอ่อโฮสเทล มีร้านกาแฟ พี่สาวท่านไปเรียนคอร์สอะไรสักอย่างที่เมลเบิร์น ชีก็ไปฝึกงานอยู่ที่คาเฟ่ top ๆเลยที่เมลเบิร์น พี่สาวท่านจะชงกาแฟอร่อยมาก ตอนนี้พ่อท่านอยู่ที่นู่นแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวขากลับจะกลับพร้อมกับพ่อค่ะ เรื่องที่เด่นอีกเรื่องก็คือเรื่องอาหารที่เป็นความทรงจำวัยเด็กก็คือพอเราไปสุราษฎร์แล้วเขาก็จะต้องไปซื้อซีฟู้ดสดๆ แล้วมันจะเป็นซีฟู้ดน้ำกร่อยไม่ได้มาจากทะเล ถ้ากุ้งที่ตัวใหญ่ๆมากๆจะโดนลูกค้าเจ้าประจำอะชิงไปหมด คือถ้าไม่มีเส้นก็จะไม่สามารถที่จะมีซีฟู้ดตรงนั้นได้เพราะมันอร่อยกว่าในน้ำเค็ม เอ้ยมาแล้ว สวัสดีค่ะย่า
สวัสดีค่ะมาคนเดียวเหรอลูก
<laughs> มาคนเดียวค่ะ
ชื่อราภา
อยากมามากคนนั้นน่ะ
ค่ะ
ปีนี้เท่าไหร่แล้วย่า
แปดสิบสี่เขาตายกันหมดแล้ว
สิบสี่ดูหน้า เขาตายกันหมดแล้วเหลือแม่คนเดียว
ก็ตาย
เหมือนลูกไม่เคยมาแถวเนี้ย เพราะว่าอยู่แต่แก๊งถิ่นเราอยู่ฝั่งนั้นไง น่ากินมาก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 ดูเกี๊ยวดิ เกี๊ยวน่ากินมาก
เอออันเนี้ยเคลียร์
อืม คือเกี๊ยวเขาอร่อยจริง น่ากินมาก
กล้วย อร่อยไหม
อร่อย พี่สาวคนสวย เฮ้ยใส่ชุดไอ้นี่ป่ะคิมเบอร์ป่ะ อะไร ชุดสวยอ่ะ
พิมพ์
เอ้ยสวยเออ
นี่เอา
แต่งตัวเข้ากับร้านใหม่ของเขานะคะ ถึงแล้วค่ะ โซนบ้านที่มีอู่รถด้วย มีห้องซ้อมดนตรี มีทุกอย่างในนี้ อันนี้คืออาเจี๊ยบของเรานี่เองค่ะ อาเจี๊ยบก็คือน้องของพ่อ ราสีอะไร
สีแด
เออเออเออ
ง
โอ้คืออะไรคะ กุ้งเหรอคะใหญ่กว่าเดิมอีกอะ
อันนี้ก็ใหญ่ ใช่ใช่
ต้อนรับหลานแต่ว่ารู้ว่าหลานแพ้กุ้ง
กินให้ดูไง
โอ้นี่แหละ
ใหญ่มาก
ปลาจะได้กินเปล่าไม่รู้ตัวเลย เนี่ยเขาจะจับ
ทำไมเขาเข้าเฟือกอะป๊า
ตกขาหักเพราะว่าตัวเขาเล็กมาก เขาส่วน
ครับครับ กำลังคุยกันว่าอาอาทุกคนกำลังแบบอยากทำแกงไว้ให้เรา
แล้วก็นี่ต้มไว้ให้เห็นไหมโอ้หม้อใหญ่นี่เหลือเท่านี้ก็
อุ้ยแล้วอาจะแกงเหรอคะ แกงส้มออดิบ
ป้าเลยบอกว่าไม่รู้ก็ต้องตามใจลูก
ตามใจเขา
แกงให้ลูกไม่กินป้าบอก
โอ้ยหนักกว่าอีก
จริงๆแล้วอะท่านกินกุ้งได้นะตอนเด็กๆ แต่พอเป็นเด็กๆอะก็พาไปกินกุ้งทุกวัน เพราะว่าตัวเขาอะชอบ แล้วฉันก็แพ้
โอ้
ทุกคนแบบพยายามหากุ้งให้มายกลัวลูกสาวไม่ได้กินป้าหลอกใช้
ไม่ได้ลอง
<laughs> ป้าหลอกป้าหลอกป้าป้าอยากกิน
<laughs>
เริ่มแล้วย่างกุ้ง นี
เดี๋ยวบอกพ่อใส่แล้ว
ยังไงครับ อ๋อแต่เมทัลเมทัลไม่กิน ไม่กินเหรอแพ้เหรอ
ไม่ใช่ไม่กินกินไม่ได้
พริกแน่เลยเขาบริหาร
นี่ไงจะกินให้ดู
ใหญ่ไหม
ใหญ่ที่แกะกุ้งก็คือต้องแกะอย่างนี้
บอกว่ากินไม่ได้ตัวเองอยากกินอะไรก็มา
ที่ถูกต้อง นี่ครับวิธีแกะกุ้งต้องอย่างนี้นะครับเอาหัวออกก่อน
เหลือลูกกินลูกกิน ตัวเองอะไรจะกิน
แล้วก็อย่างนี้นะฮะบิดมันก่อนก่อน
โอ้โห เฮ้ยป้า
หลุดมาติดมือแล้วก็นี่มันกุ้งจะเยิ้มอย่างนี้
ขอดูใกล้ๆหน่อย ขอดูมันกุ้งใกล้ๆหน่อย นี่
เหมือนกันเลยกับป้าเจี๊ยบ
อื้อหือ
น้ำจิ้มก็ใส่วาซาบิหน่อยนึงสูตรของหลัง
กินก็ไป
แก๊งสุราษฎร์เรา วันนี้เราไปแก๊งก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะสวย เพราะเราเป็นสาวสวยสองคน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรู้นะคะว่าสวยแค่ไหน
อืม นี่เป็นนักร้องนัก
เปิดวันมาด้วยฝรั่งจากสวน นี่ และนี่ก็คือพี่ตังเม แห่ง ลองแบ็กนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองที่เราอยู่ที่สุราษฎร์ธานี เธอรู้ไหมว่าญาติเราคนนี้คือเป็นคนที่เราเล่นกันเลยกันตั้งแต่เด็กเลยนะ ในห้องอ่ะมีญาติประมาณ
อ๋อ
ห้าหก คน คือญาติที่นี่จะเยอะ
ญาติผู้หญิงเนาะ
แต่ทุกคนเขา จะเป็นเล่นแบบเล่นผ้าห่มเล่นอะไรแบบตีกันสองคนนี้เราเดินเป็นนางงามกันก็มีแค่เธอกับฉันน่ะที่คึกสุดในสุราษฎร์เพราะว่าพี่ตังเมเขาก็จะเป็นแบบ
เรียบร้อยเขาพูดคนเดียวเขาชอบพูดคนเดียวตอนนี้เขาก็คุยกับกาแฟ
สวยเขาคือคนเดียวชงเดียว ลูกค้าผู้ชายก็จะชอบเข้ามาคุยด้วย
แต่เขาก็ไม่คุยเขาก็คุยกับกาแฟ
แต่ได้ข่าวว่าลูกค้าเมื่อกี้อยู่แต่เก้าโมงเช้าตอนนี้เที่ยงแล้ว
จริงไหมเนี่ย
ไม่รู้กินอะไรกาแฟ
กาแฟแก้วเดียวด้วยนะ
แก้วเดียวพี่เมย์วันนี้จะมาชงกาแฟให้ท่านกินเพราะว่าท่านติดใจกาแฟพี่เมย์เพราะว่าพี่เมย์เนี่ยไปเรียนที่เมลเบิร์นแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาไปฝึกงานที่คาเฟ่ชื่ออะไรที่เมลเบิร์นร้านไหนบ้างนะคะพี่เมย์
ก็มีแถว Flinders Street
เพราะว่าท่านกินกาแฟพี่เมย์อะแม่งเหมือนกูอยู่ออสเตรเลีย
เคยไปไหม
เคล็ดลับความนัวคืออะไรเอา
จะเป็นพวก feel อุณหภูมินม แล้วก็กาแฟที่พอดีเราต้องดูว่า crema เนี่ยมันออกมาเท่าไหร่ด้วย แล้วเราจะตีนมให้มันแบบว่าฟองหนาบางเท่าไหร่
ตีนมสิ
ตีนมมากินที่นี่เถอะค่ะง่ายสุดนะคะ
ต้องตีนม เอ อแม่ขายของเก่งใครมาสุราษฎร์ก็ต้องมาลองแหละ
ใครไม่มาสุราษฎร์ก็ต้องมาให้ได้
เพราะอะไรนะอีกทีนี้
สุราษฎร์ร้อยกล่องอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแรงธรรมา
<laughs> อะไรก็มา
ลิ้นเป็นไร
ได้ค่ะ โอเคงั้นเอา flat white หนึ่งแล้วก็ขอไอซ์ลาเต้หนึ่งแล้วก็ไอซ์คาราเมลแมกกี้แอปเปิลหนึ่งได้ไหมครับ
ตอนนี้เรากำลังจะทำ flat white กันนะคะ อันนี้เป็น Longo Blend มันจะออกเป็นช็อกโกแลตแล้วก็คาราเมล ของมายอ่ะจะทำเป็น flat white แบบตัว original เลย อันนี้จะใช้กาแฟนะคะ สิบเก้ากรัม ก็คือเรียบร้อยแล้ว
มังกรทอง
เป็นผู้
ต้องบอกก่อนนะว่าท่านเป็นคนแบบกินกาแฟไม่ได้เข้มมากชอบกินกาแฟแบบชงนัวๆแบบนมข้นมาเลยอย่างนั้น
แต่แต่ แต่ตัวเนี้ยคือเข้มแต่ไม่ขม
อร่อยจริงทุกคน อยากจะฝากด้วยว่าใครมาสุราษฎร์นะคะมาพักที่ Journey Hostel ที่นี่ก็ได้หรือว่ามากินกาแฟ <laughs> ลองแบล็คคุยกับใครวะลองแล ป๊าป๊าปกติป๊าป๊ากิน flat white หรือเปล่า
ปกติกิน flat white อยู่แล้วกาแฟที่ชอบที่สุดคือ flat white
โอเคอ่ะกินเพราะว่าจะหลับอยู่แล้วตอนนี้
กินต่อจากลูกถ้าเป็นอะไรเป็นด้วยกันนะลูกนะ
ฮันนา
ไม่ใช่ของลูกค้าของเราของเรา แก้วที่สองอันนี้คือคาราเมลแมคคิอาโต้เย็น เดี๋ยวเราจะขโมยสูตรญาติของเรา
ขโมยได้ไม่ใช่คู่แข่งกลัวกลัวโดนตัว
ขโมย และนี่ก็คือมุมมหาชนที่เราชวนทุกคนมาถ่าย อะโพสค่ะ โพส โพสแบบที่ป้าชอบโพสดิซูเปอร์ฮีโร่ซึ่งไม่รู้ว่าตัวอะไร ตอนนี้ญาติสาวๆเราก็พามาเดินเล่นที่เกาะลำพู
ใช่
แล้วทำไมเรียกเป็นเกาะอ่ะ เพราะว่ามันล้อมด้วยน้ำเหรอ
ใช่แล้วมันก็มีต้นลำพู
จริงเหรอ ตอนกลางคืนมีหิ่งห้อยด้วยเหรอ
ใช่เขาก็จะแบบว่าล่องเรือกันไง
มันคือน้ำก่อยปะ
เป็นน้ำจืดเออมันคือแม่น้ำตาปีไงแก
เอ้า แม่น้ำตาปีก็คือที่เรากินกุ้งเมื่อวานไง
ใช่อย่าถามหาความรู้จากวงนี้มาก
สวยอะ เดี๋ยวเราไปจบ มาตะลุยสุราษฎร์ต่อที่บ้านบนเขา
บ้านบนเขาวิวสวย
เดี๋ยวไปดูว่าวิวสวยขนาดไหน ว้าว สวยจริง
คือจะไม่เหมือนจังหวัดอื่น
อืม ตอนนี้เราก็ถึง บึงขุนทะเลแล้วนะคะ แล้วคุณพ่อก็จะพามาที่เป็น ดงที่ลิงอยู่ คือจะไม่ใช่ทุกที่ที่ลิงจะอยู่ในนี้ พามาหาเพื่อนป๊า เพราะว่าป๊าเกิดปีลิงไง
ใครปีชงควรจะมาที่นี่นะครับ
<laughs>
ชงให้เขาคนละแก้วชงให้เขาคนละแก้ว
ช่วยเขาป๊าเขาแบบหมอบเพราะเขากลัวหรือเปล่า ป๊าระวังกัด
แล้วก็กระโดดแล้วก็ฉกแว่น
ตรงนั้นเหมือนเป็นสนามเด็กเล่นเนาะ เพราะว่ามีตัวเด็กๆเยอะ พ่อคือเป็นเหมือนทำ National Geographic แบบ ถ่ายระยะใกล้อยู่นะคะตอนนั้นคนที่สนุกที่สุด สาวที่อยู่สุราษฎร์สองคนบอกว่าไม่เคยมาที่นี่ใช่ไหม
คนพัฒนา
ไม่เคยไม่
คนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ข้างนอกใช่ไหม ตรงบึงขุนที่เราขับเข้ามาก็คือปกติพอลึกๆเข้ามาแบบเราไม่รู้ว่ามันมีวิวตรงลิง
ใช่
กับตรงอวนตรงนี้แล้วก็มีบ่อบัวนะคะ แล้วมันไม่ได้มีกุ้งอยู่แล้วเหรอคะตอนนี้
มันจะเข้าตอนตอนค่ำๆครับ
ตัวอวนอันนี้เขาเรียกว่ายอเหรอคะ
ยอครับเรียกยอครับ
กุ้งเต้นเราเลี้ยงไว้หรือว่าเขามาเองคะ
มาเองครับ มาเองธรรมชาติเลยครับ
เป็นอีกหนึ่งข้อง
โดดงานมาหาหลานเหรอ
ถ้าหลานไม่มาก็โดด
ค่ะอ่านำเสนออันนี้หอยอะไรนะคะ
นี่ไง หอยหลอดค่ะ
อันนี้เป็นปลาหมึกอะไรพิเศษ
ปลาหมึก
หอยรากเหรอคะ
ใช่ค่ะ
สุราษฎร์ธานี เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ ตึงตึง
ตึงตึงโป๊ะตึงตึงมีแต่คนไม่เต็มเต็ง
เนี่ยค่ะตำพริกกับกระเทียม
นี
นี่
่
เขาให้ซีนคนให้สร้อยเรา สู้ๆนะคะทุกคน
เราจะรอกินค่ะ
จามแล้วหนึ่ง แสบตามาก น้ำตาไหลเลย โอ้โห น่ากินมาก จะใช้อภิสิทธิ์ของการถ่าย YouTube ในการแอบชิมก่อน อืม
อืมร้อน
เหมือนยังได้กลิ่นน้ำทะเลอยู่เลย เด็ดเหมือนถั่วงอกเลยอ่ะ
ใช่ ผัดกะทิมันจะ
เข้า
หวาน
น่ากินมาก ดึบๆเลยเนาะ
อร่อยไหมเราไม่รู้แต่ทำยากมากค่ะ
เราก็ต้องเอาเอาหัวดำออกอะไรอ่ะเฟิร์น
หอยสับเพชร
ป้าบอกอยากให้ชิมหอยนี้
หอยตลับ
สวยอยู่นี่นี่ไง
เป็นไงล่ะเห็นไหม
อร่อยมาก
น้องไม้ดูหลานพี่ชอน
หอยเยอะมาก ของโปรดที่สุด อันนี้คือช้อนใหม่นะคะ ต้องได้กิน เพราะพรุ่งนี้เราจะกลับแล้ว ใครว่าง่ายยูทูบเบอร์ใครว่าง่าย จะกินแกงส้มออดิบยังต้องโชว์เลย
แม่จำพี่ทิพย์ได้เปล่า คนที่อยากจีบแม่แต่ว่าไม่กล้าจีบ
พี่โดมครับ พี่โดมไม่กล้ามาแน่ เดี๋ยวจะมาเจอหมู่บ้านฮอบบิท
ตอนนี้เป็นเวลาตีสามนะคะ แล้วเราก็นอนกันอยู่แล้วน้องเหมือนจะแพ้อะไรสักอย่างแล้ว โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี
ตีสาม
Emergency
คอ ตาน้องกู
คิดว่าน้องน่าจะแพ้หอยราก หรือไม่ก็เป็นสารที่แช่หอยมา เขาบอกมีสองอย่าง ก็ตอนนี้ต้องรอดูอาการจนถึงประมาณตีห้านะคะ มื้อก่อนกลับนะคะ ชอบที่ที่นี่ก็จะมีกับข้าว วางไว้ตามโต๊ะ ใครตื่นกี่โมงก็แวะเวียนกันมากินได้ เราตื่นสายมากเราก็เลยกินง่ายๆที่บ้านนะคะเราอยากกินแกงส้มออดิบกับหมูโคเหมือนเดิม หมูทอด
จะของผูก
อ๋อมันท้องผูกแล้วพอแล้วคือมันห้ามคืนไง
เออ นี่กินอย่าเพราะว่าต้องไหมนี่
แก้วสุดท้ายก่อนกลับลองแบล็คและนี่ก็เป็น vlog สุราษฎร์ที่เหนื่อยที่สุด กิจกรรมแน่นมาก ถ้าใครชอบอะไรยังไงอยากพูดคุยคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างได้นะคะ ถ้าชอบ vlog สรวนสรวนแบบนี้ก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูกันอีกนะคะ รับรองว่าชีวิตท่านเนี่ยเอ่อ adventure แล้วก็ไม่ค่อยซ้ำจำเจแน่นอนค่ะ